สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา ทำการ วัดนะครับทดสอบในการวัดนะครับ เจ้าตัว Ultrasonic Flowmeter นะครับ เห็นไหมครับ โอเค รุ่นที่ผมใช้ตัวนี้คือ TUF นะครับ 2000M นะครับ แล้วก็จะมีส่วน ESP32 แล้วก็ RS-485 ลิงก์กันนะครับ แล้วก็ Arduino IDE นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ2ตัวนะครับ เห็นไหมฮะ มี up นะครับ แล้วก็ down แล้วก็ DN อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลา flow น้ำไหลผมใช้วิธีออกมาจากขาปั๊มออกปั๊มนะครับ ผมก็จะเป็นตัวแรก up ต้องอยู่ flow ไหลทางนี้นะครับ ไหลลงของผมไหลลงนะครับ จากนั้นตัวนี้บทแรกไม่เกี่ยวในแนวนะครับ แนวตั้งแนวขวางก็ได้ แต่บังเอิญว่าผมสะดวกที่จะติดแนวนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูนะครับ ในการ set up parameter มาดูว่าเราต้อง set up หลักๆ parameter อะไรบ้างที่ทำให้มันทำงานได้นะครับ อันนี้คือหน้า 00 นะครับ parameter M M0 นะครับก็เรียกว่า M นะ parameter ตัวนี้โอเคชัดละ ทีนี้ ขั้นแรกไปที่ parameter 10 ครับ ในการ set up เนี่ยครับ มันคือ pipe outer perimeter นะครับ หรือว่าเส้นรอบวงนะครับ ผมเส้นรอบวงก็คือวัดโดยรอบนะครับ รอบข้างนอกเลยไม่ใช่ส่วนนี้จะไม่ได้นะครับ ต้องวัดตัวนี้ เพราะเราใช้ตัวนี้เห็นไหมครับ ได้ 96 มม นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ 96 แล้วทีนี้ เขาจะคำนวณให้เองนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ diameter นะครับ โอเค ทีนี้สำคัญนะครับ pipe wall thickness คือความหนาของท่อ นะครับ ความหนาผมที่ 2 มม นะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูนะ 2 มม นะครับ ความหนาของท่อนะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับ ส่วน inner diameter ที่เหลืออยู่ ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เหลืออยู่นะครับ ก็อันนี้เขาคำนวณให้ อย่าลืมว่าเราใส่แค่ 2 ค่านะครับ เนี่ยครับ pipe outer นะครับ 96 ส่วนนี้คำนวณให้นะครับ แล้วก็ pipe wall thickness นะครับนี่ต้องใส่เองนะครับ ความหนานะครับ โอเค ชนิดนะครับ pipe material นะครับ เราเลือกเป็น PVC นะครับ 5 เป็น PVC ซึ่งมันเลือกได้หลายตัวเราเลือกเป็น PVC นะ เหล็กก็ได้อลูมิเนียมก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ linear นะครับ material ปล่อยไปนะครับ ชนิดของของเหลวครับ fluid type นะครับ ก็คือ เลือกเป็นน้ำธรรมดา น้ำเปล่าก็คือเป็น general water general นะฮะ พารามิเตอร์ที่ 20 แล้วนะฮะ 10 ถึง 20 แล้วนะ ต่อไปนะครับ clamp on เนี่ย TM1 ครับ รุ่นของผมนะครับ เป็น TM1 นะครับ clamp on นะครับ โอเคนะ วิธี clamp on คืออย่างนี้ครับ ไม่ต้องตัดท่อนะครับ โอเค V นะครับ ดูครับวิธีการที่บอกว่าเป็น V นะครับ เพราะว่า อย่างนี้ครับแป๊บนึง อธิบายนิดหนึ่งเรื่อง V ตัวนี้คืออะไรเพราะตัวนี้มันจะให้มาด้วยนะครับ เวลาซื้อเห็นไหมครับ เวลาเราวัดนะครับ การเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ แต่ผมใช้ grounding ด้วยเห็นไหมครับ การเชื่อมต่อ up กับ down นะครับสามเส้นนะครับ โอเค เห็นไหมครับ V เห็นไหมครับ คือวัดอย่างนี้ เนี่ย up ผมอยู่นี่ น้ำไหลมาทางนี้ V นะครับ เนี่ยครับ ที่เลือกเมื่อกี้นะครับ สมมติจะมีหลายแบบ จะมีทั้งแบบ Z นะครับ แล้วก็ W นะครับแต่ว่าเราเลือกแบบ V นะครับ โอเค ลองไปดูในคู่มือนะครับ มีในคู่มือนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ เป็น V shape ละกัน ผมก็เปิดค้างไว้ที่หน้าพารามิเตอร์ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันเรื่องพารามิเตอร์ Modbus table นะครับ โอเค โอเค พอเลือกเป็น V นะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า transducer spacing ลบบวกไม่เป็นไรนะครับ 28.183 มม ก็คือ ตัวนี้ครับ spacing เมื่อกี้ครับ เห็นไหมฮะ ระยะห่างระหว่าง up กับ down คือเวลาวัดผมก็จะวัดตัวขอบเขาเนี่ยครับ ก็จะประมาณ 2.8 เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ แต่จริงๆ มันต้องจูน และวิธีจูนคือให้ up อยู่นิ่ง ๆ ไว้นะครับ แล้วก็จูนตัวล่างก็คือตัว down ค่อยๆ ขยับหานะครับเดี๋ยวทีนี้พารามิเตอร์ตัวต่อไปผมจะบอกว่าวิธีดูว่ามันได้ไง แต่นี่คือ จากที่มันคำนวณให้ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงนะครับเวลาเราทำงานจริงนะครับ บวกลบนิดหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับ 26 คือ อันนี้ solidify setting ก็คือตัวนี้มันจะถูกเซฟไว้ในเรียกว่าเป็น EPROM นะครับ ก็คือความจำถาวรนั่นแหละ แต่มันก็มีอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไปเซตเป็น 2 ไว้ เวลาเราปิดเครื่องมันจะลืมนะครับ แต่นี่คือเวลาเราปิดเครื่องมันก็จะจำค่าสุดท้ายที่เรา set up ไว้นะครับ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวครับโหลดพารามิเตอร์นะครับ ไม่เป็นไรผ่านไปครับ อ่ะ unit ที่เราจะใช้งานนะครับ เป็น metric หรือว่าเป็น English นะครับ ตอนนี้ผมเลือก flow rate ไปที่ M3 เห็นไหมฮะ cubic M3 นะครับ per hour เห็นไหมฮะเลือกได้นะครับว่าเป็น per day per minute per second อะไรเงี้ย เลือกเป็น per hour นะครับ แล้วก็ total ก็เลือกเป็น M3 ก่อนตาม default นะครับ โอเค โอเค อันนี้ไม่เป็นไรครับ net total on on หมดเลยครับ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่อง สำคัญครับ เนี่ยฮะ Network IDN จะสำคัญเพราะว่าค่า Modbus RS-485 ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย เราใช้ ID คือเรียกว่าถ้าเกิดภาษาที่เราเข้าใจคือ Slave ID เขาคือ 1 ในกรณีที่เราต่อหลายๆตัวนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปตามนี้คือ 46 นะครับจำไว้นะฮะ M46 นะครับM46 นะครับ เปลี่ยนเป็น 2 เป็น 3 ก็ได้ ทีนี้มันจะอ่านไม่ได้ ถ้าเกิดเราใช้ได้หลายตัวนะครับ โอเค โอเค นี่ไม่มีอะไรครับ Logger on โอเค อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูการ ตั้งค่าดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปหัวข้อของ RS-485 นะครับ การตั้งค่าให้ไปที่ เซตค่าเซนเซอร์ว่าใช้ได้หรือยังนะครับไปดูที่ ฟังก์ชันที่ 90 นะครับ หรือว่า M90 ใน manual นะครับ 90 เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ Strength Quality M90 นะครับเขาจะมี up เห็นไหมฮะ down ก็จะใกล้เคียงกัน น่าจะเป็น 50 ขึ้นแล้ว Quality ตรงนี้สังเกตนะครับ จะต้อง 50 ขึ้นไปตอนนี้สัญญาณเราดีมากได้ 90 นะครับ 80 90 ให้สังเกตแล้วก็ tune up ตัวนี้แล้วจะวัดได้แม่นยำนะครับ นี่นะครับ ระยะห่างจะมีผลในการ set up นะครับ ผมไม่อยากเลื่อนเพราะผมเซตไปแล้ว ตอนนี้มันก็ได้ค่าที่ใกล้เคียงกับคำนวณแต่ว่าไม่ตรงเป๊ะๆซะทีเดียวนะครับ ต้องได้ 50 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเชื่อถือได้แล้ว ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับ เขาจะขึ้น ตรงนี้เป็น R ครับ เห็นไหมฮะ หน้าหลัก 00 เป็น R เห็นไหมครับ เนี่ยครับ R คือ ready นะครับ ใช้งานได้นะครับ เซนเซอร์โอเคนะครับ แล้วก็ ค่าไม่ควรทำกับท่อเปล่าที่เป็นอากาศ ควรน่าจะมีน้ำแล้วนะครับ ก็คือเขาจะขึ้นเป็น 00 ในส่วนของการ calibrate ตัว 00 เนี่ย ถ้าเขาไม่ขึ้นเนี่ย อาจจะต้องคุยกันหลังไมค์ละ เพราะค่อนข้างยาวอย่างว่าวิธี calibrate ยังไงนะครับเพราะนี้ผ่านการ calibrate มาแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่อง เซต Modbus นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ 90 นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันเยอะมากนะครับแต่เอาหลักๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสังเกตนะมันจะมีค่า total for month total this year เห็นไหมครับ เก็บไว้ใน logger ด้วยนะครับ โอเค 00 ก็จะเป็นค่ามาตรฐานคือ flow กับ velocity นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูที่ นี่ครับ เวลา setup ถ้าค่าเขาได้ R จะสุดสเกลถ้า 90% ขึ้นเห็นไหมฮะ System normal นะครับ มันจะขึ้นเป็น K หรือเป็น I อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น R นะครับ โอเค flow today ครับนี่เห็นไหมฮะ ผมทดสอบมาแล้วประมาณ 100 ลิตรประมาณนี้ ยังไม่ถึงคิวนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมจะมาดูที่ หัวข้อของ RS 485 นะครับ Setup อะไรบ้างนะครับ ดูนะ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ ASCII มากกว่า Logger Sense จริงๆ เราเลือกเป็นหัวข้ออีกข้อหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปอ่านเป็น RTU เดี๋ยวผม ขอหาหัวข้อก่อนจำหมายเลขไม่ได้ เจอแล้วครับ โอเคนะครับ หัวข้อนี้เป็น RS 485 นะครับ RS 222 นะครับ เรา set baud rate อยู่ที่นี่นะ baud rate นะครับ 9,600 none 8 แล้วก็ stop bit 1นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ตอนนี้นะครับ โอเค แล้วก็สำคัญครับเป็น Modbus RTU เพราะว่าเราเป็นการไป get เอาค่าออกมานะครับ ไม่ใช่ ASCII นะครับ ครับผม โอเค ในส่วนของ flow ก็น่าจะโอเคแล้วครับ พร้อมใช้งานแล้วตอนนี้นะฮะ ทีนี้ในขั้นตอนการเซต RS 485 นะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันจริงๆหรือดู wiring ก่อนขอโทษทีข้ามไปนะฮะ ดู wiring ก่อนนะครับ wiring แรกก็คือ โวลต์รับได้ตั้งแต่8โวลต์ AC หรือ DC ได้ถึง 36 โวลต์เลยนะครับตอนนี้ผมใช้ 24 โวลต์ เนี่ยนะครับ จะเป็น 24 บวกลบนะครับเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ข้างล่างเห็นไหมครับ RS 485 บวกคือ A นะครับ RS 485 ลบคือ B เห็นไหมครับ บวกเขียว B เขียวบวกเป็น A นะครับ เขียว แดงเป็นลบ B นะครับ แล้วก็เซนเซอร์ ครับ up บวก up ลบ ground แล้วก็ D บวก D ลบ ground คือตัว shield ที่เขาให้มานะครับ โอเค อ่ะทีนี้ อ่ะมาดูที่ Modbus Table กันดีกว่า อ่ะตอนแรกผมจะเอาค่าที่มาขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่ผมต้องการค่ามีอยู่ทั้งหมด ตามนี้เลยครับ อ่านค่าจริงอยู่ด้วยนะครับ ก็คือ flow rate นะครับ ค่านี้นะครับ ยังไม่ขึ้น 00 เห็นไหมฮะ velocity นะครับ flow today flow for today for today นะครับ แล้วก็ flow for to month นะครับ มี 4 ค่าที่เราต้องการตอนนี้ในการอ่านค่า Modbus ทีนี้มาดูนะครับว่าเราเอาค่าออกมายังไงนะครับ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีจำพารามิเตอร์ไม่ได้นะครับ กดจนเพลิน โอเคนะครับมาดูนะครับ ที่ 7.11 นะครับ Modbus Register Table นะครับ เห็นไหมฮะ flow rate คือค่านี้นะครับ จะใช้งานจริงนะครับ IDE ผมใช้ flow rate เป็นเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ เป็น Modbus เป็น slave นะครับ slave ID เท่ากับ 1 นะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแรกเนี่ยผมใช้ 00 เห็นไหมครับ 00 001 จาก table ใช้ไป 00 นะครับ อันนี้มันจะเหมือนกับการอ่านแบบฮาร์ดแวร์เป็น PLC นะครับ ก็คือว่าลบลง 1 ค่านะครับ จากค่าที่ table เขาให้มาให้ลบลงไป 1 ค่านะครับ เป็น 00 นะครับ อ่ะ มาดูค่าต่อไปนะครับ <coughs> ที่เราจะใช้งานนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะยากตรงที่เห็นไหมครับ มันเป็น real flow ต้องไปหาดูทฤษฎีในการทำตัวนี้ดีๆนะครับ ซึ่งมันจะมี 2 กรณีคือเราส่งค่าขึ้นไปเลย แล้วก็ไปแปลงบน API หรือว่าจะส่งจากเซนเซอร์ แต่ผมเลือกที่จะส่งจากเซนเซอร์ขึ้นไปเพื่อให้ง่ายในการแปลงข้อมูลจากข้างบนนะครับ ให้อ่านค่าที่ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะเป็น M3 per H นะครับ แล้วก็ค่าที่ 2 ที่เราต้องใช้งานคือ velocity ค่านี้นะครับ 05006 นะครับดูในโปรแกรมนะครับ ดูในโปรแกรมเราอยู่ในโค้ดโค้ดเราก็จะกลายเป็น 004 เห็นไหมครับ 004 นะครับนะมาจาก 05006 นะครับ โอเค ค่าที่ 3 ซึ่งตอนนี้มันอ่านค่าจริงอยู่ ก็คือ for today นะครับ for for today แล้วก็ for for month นะครับ น่าจะข้ามอีก step หนึ่งไปปึ๊บอยู่ที่0125 โอเค นี่ครับ for for today นะครับ ผมใช้ค่านี้นะ มองเห็นไหม นี่ครับ นี่ฮะ มันเลยมีเพราะมันติด float มาด้วยครับ มันเลยคำนวณได้ง่าย เป็น real flow เหมือนกันครับ 125 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ 125 126 เวลาอยู่ในโค้ดมันจะไม่ใช่ 125 นะ เวลาเขียนนะครับ มันจะเป็น 7C นะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งแปลมาแล้วมันคือ 124 นะครับเวลาเขียนจริง เวลาที่ดูใน manual นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า C plus นับจาก0นะครับ C plus นับจาก0ไม่ได้นับจาก1นะครับ เห็นไหมฮะ register flow for month แต่ทีเนี้ยผมติดปัญหาอยู่ว่า flow for year ตัวนี้ผมกำลังจะแก้ปัญหาอยู่ จริงๆมันก็เป็น real flow แต่ว่า มันไม่ให้ค่า float มาด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ผมทำแล้วออกมาได้แค่จุดทศนิยมด้านหลัง เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับ นี่คือ register และ parameter ที่เราใช้งานนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ ก่อนจะ on ปั๊มจริงนะครับ มาดูการต่อเชื่อมต่อของเรานะ RS-485 นะครับ ผ่านพอร์ต RS-485 นะครับ แล้วก็ ESP32 แน่นอนครับ แต่ตัวนี้บังเอิญว่าบอร์ดนี้มันมี RS-485 ติดอยู่ในตัวนะครับ อ่ะ โอเค ตอนแรกมาดูที่ flow today ก่อนนะครับ ตอนนี้ 00 อยู่นะครับ ตรงนะฮะ ค่า flow today คือ 09 นะครับ โอเค เห็นไหมครับ วันนี้ flow วันนี้ที่ทดสอบไปทั้งหมดภาพไม่ชัดเลย เห็นไหมฮะ 0.148179 แล้วมาดูหน้าจริงครับ เห็นไหมฮะ flow today ข้อนี้ครับ อ่านได้ครับ 0.148179 โอเคนะครับ ทีนี้ไปดู flow month กัน อ่ะ flow month กันนะครับ โอเคผมจำพารามิเตอร์ไม่ได้นะครับ โอเค flow month นะครับ total นะครับ ดูครับ 24.3886 นะครับ โอเคนะ เห็นไหมฮะ 24 นะครับ Q นะครับ จุด388691อ่ะของตัวมันถ้าเป็น6 digit ถ้ามันมีตัวเลขหน้าเพิ่มมามันจะตัดนะครับ เวลา display แต่ของผมคือดึงมาทั้งหมดข้างหลัง 6 หลักนะครับ โอเคนะนี่คือดึงมาจาก register จริงแล้วก็มา decode เอานะครับ โอเค แต่ทีเนี้ยด้วยความสะดวกเพื่อให้สะดวกในการที่จะส่งเป็น LoRa หรือเป็นอย่างอื่นๆ ผมได้แปลง string code ไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ค่าที่ได้ครับแปลงเป็น string code แล้วพร้อมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาทดสอบกันเลย Work from home มากเลยครับ อันนี้คือ0นะครับ ผมจะเปิดไปที่ 100%ก็คือ 90 องศานะครับ ผมใช้ loop ใช้วิธี loop น้ำเอานะครับ Work from home มากนะครับ loop น้ำลงไปในถังนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านตรงนี้นะครับ เรามาดู flow กันที่ทำงาน 00 นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ เทียบกันเลย กล้องตัวนี้ไม่ detect LCD ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ 15 1.4 ไม่ใช่สิ 1.1 นะครับ flow นะครับ Q per hour นะครับ 1.1 นะครับ มาดูที่ค่า flow rate ของเราครับ เห็นไหมครับ 1.1 เห็นไหมฮะ แล้วก็ค่าเป็น string เรียบร้อยเห็นไหมครับ แปลงออกมาเป็น string เรียบร้อย พร้อมนะครับ แล้วก็ผมทำไว้เผื่อประมาณ 10 บิต เพราะว่าด้วย flow rate ที่เป็น flow for month น่าจะเยอะ ก็เลยทำให้เป็น 10 บิตที่จะเข้าใจง่ายๆ เวลาที่เราจะไปตัดค่านะครับ บน API นะครับ ทีนี้มาดู velocity ครับ 0.56 ประมาณนี้ กล้องผมไม่ active กับจอ LCD ขออภัยด้วยนะ 0.55 ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ flow rate velocity นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ค่า hex code ที่แปลงพร้อมใช้งานก็พร้อมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะนำเสนอการส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi แล้วก็ส่งขึ้นแดชบอร์ดนะครับ แต่ทีนี้มาดูการทดสอบว่า flow meter เราเนี่ยแม่นขนาดไหนครับ นี่คือเปิด 100%ประมาณ 1.1 นะครับ ทีเนี้ยผมจะลดลงเหลือ 50% ดู นี่ผมทดสอบมากับการวัดการใช้น้ำจริงนะครับ 45 องศานะครับ โอเค ครึ่งหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ 0.551 นะครับ 0.4 ละ 0.51 เพราะว่าเมื่อกี้ flow มันผมปิดน้อยไปหน่อย ก็จะลดลงเห็นไหมครับ ตรงนะครับ เซ็นเซอร์ตรงแล้วก็อ่านได้ตรงนะครับ โอเค ถ้าสงสัยยังไง IM มา DM มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะส่งผ่าน Wi-Fi แล้วก็ผ่าน LoRa ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ